ไม่คิดว่ามาเกาหลีจะเจอเรื่องแบบนี้ มีเด็กเกาหลีมาขอกินฟรี เรื่องมันเกิดจากที่นอตตี้มาเดินเล่นที่เกาหลีว่าจะไปหาอะไรกินตอนเย็นนี้ตี้ก็เดินเล่นโดยไม่คิดอะไรเลยปลาตัวนี้คือหน้ามันอย่างฮาพอสนุกไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลี น็อต ดู
เดินเข้าทางเปลี่ยวๆอยู่ก็มีเด็กเกาหลีเดินเข้ามาหานอตตี้แล้วก็รัวภาษาเกาหลีใส่
อยู่เนี่ย แล้ว
เฮ้ยนอตตี้ฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาพูดอะไรเว้ย จู่ๆก็บอกให้นอตตี้เดินไปที่ไหนไม่รู้ว่ะทำไงดีวะทุกคน
ทำ
เฮ้ยเดินเข้าร้านอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นร้านอาหาร
เนี่ย
ในร้านก็เหมือนจะขายไก่ทอดกับแฮมเบอร์เกอร์น็อตโดนหลอกมาที่ไหนวะเนี่ย ตอนแรกนอตตี้ก็ไม่เอะใจอะไรหรอก
เนี่ย
แต่อยู่ๆไอ้หนุ่มนี่มันก็ขอกระเป๋าตังค์นอตตี้ไปเอาตังค์นอตตี้ไปตั้งห้าหมื่นวอนจำนวนเงินที่เยอะมากเลยนะทุกคนเอาตังค์ไปทำไมวะเหมือนเด็กเกาหลีคนเนี้ยเขาจะเอาตังค์นอตตี้ไปสั่งไก่ทอดมากินจัดเซตใหญ่มาให้เลย
แล้ว มันเป็นจำนวน เออเออเออ วะ เออ
ตังกูนี่ ดูจากการกินของไอเด็กเกาหลีคนนี้แล้ว
น่าจะอดข้าวมานาน
กินเอากินเอาไม่หยุดเลยอะทุกคน คิดจะซั่วอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเลย
มึงใครเนี่ย
เฮ้ย เอาช่างมันเถอะวันเนี้ยถือว่านอตตี้มากินไก่กับเด็กเกาหลีแล้วกันกัดไก่เกาหลีเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละ
ถือ พอ
โอ้โหร้านนี้โคตรอร่อยเลยอะทุกคน อร่อยขนาดนี้นอตตี้ยอมเลยโคตรอร่อยเลยว่าไก่ซอสเกาหลีเนี่ย
อืม โอ้โห
ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีไอเด็กนี่ก็ซัดไก่เรียบเลย
โอ้โห
ไปหิวมาจากไหนวะเนี่ย
ทุบ
ออกจากร้านไก่แล้วเด็กคนนี้มันก็ไม่ยอมปล่อยผม เหมือนจะลากผมไปที่ไหนอีกก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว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 เดินเข้าร้านน้ำนี่นะก็เดินไปสั่งเมนูอะไรไม่รู้ไม่ให้นอตตี้ทาน
พา แล้ว
สรุปไอเด็กเกาหลีคนนี้มันเป็นคนดีหรือไม่ดีวะเนี่ยทุกคน หลังจากนอตตี้เลี้ยงไก่แล้วน้องเขาจะเลี้ยงน้ำผมนะหืมอร่อยมาก
เหมือน
ทุกคนรู้สึกว่ามันแปลกๆไหมว่าไอเด็กคนนี้มันต้องการอะไรจากนอตตี้กันแน่